ทุเรียนภาคอีสาน ดูแลยังไงไม่ให้ใบร่วง ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับช่วงนี้นะครับก็ถ้าติดตามทางโซเชียลอยู่นะครับ ก็จะเจอหลายๆท่านหลายๆแปลงนะครับก็เจอ ปัญหาอาการใบร่วงเยอะนะครับในโซนภาคอีสานหรือโซนภาคเหนือที่อากาศมันหนาวจัดนะครับอ่าแล้ว มันใบร่วงเพราะอะไรนะครับแล้ววิธีการแก้ไขยังไงนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมา อธิบายให้ฟังนะครับสำหรับวิธีการดูแลของผมนะครับซึ่งต้นทุเรียนของผมนะครับก็จะไม่มีอาการใบร่วงนะครับสังเกตได้นะครับใต้ใต้ต้นเห็นไหมครับไม่มีใบร่วงนะครับก็คือมันร่วงบ้างนะครับช่วงที่แตก ยอดใหม่แล้วมันมีใบเหลืองใบร่วงบ้างเป็นปกตินะครับแต่ เขาจะปลด ใบที่มันไม่ปรุงแสงหรือใบที่เสียเป็นหลักนะครับใบที่ด้านนอกใบที่โดนแสงแดดอย่างนี้นะครับหรือใบที่เขา สมบูรณ์เนี่ยต้นทุเรียนเขาจะไม่ปลดนะอ่าอันนี้คือเป็นทุเรียนของผมนะครับที่ผมดูแลอยู่แล้วก็ ให้ชมนะครับว่ามันไม่มีอาการใบร่วงจริงนะคือทุกต้นนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะต้นนี้นะครับของผมคือมันจะไม่มีอาการใบร่วงเลยนะครับแล้วทำไมถึงใบร่วงล่ะ ทุเรียนนะครับ อาการที่เขาจะปลดใบเนี่ยมันจะมีด้วยกันหลายอย่างนะหลายส่วนประกอบนะครับแต่ว่าผมจะพูดแบบหลักๆเลยนะครับก็คืออ่าหนึ่งเลยนะครับ ก็คือพลังงานที่เขาสะสมไว้มันไม่พอนะครับก็คือว่าสะสมอาหารได้น้อยนั่นเองนะสะสมอาหารได้น้อยนะครับอ่าไม่พอใช้ในช่วงที่ต้นทุเรียนเขาวิกฤตนะครับอ่าอย่างในแปลงของผมนะครับการดูแลของผมเรื่องการสะสมอาหารเนี่ยซึ่งอ่าเมื่อปีที่ผ่านมาผมก็เคยเจอปัญหาใบร่วงเหมือนกันนะ เมื่อเราเจอปัญหานะครับปีหน้านะครับปีถัดไปนะครับอย่างเราก็ต้องวางแผนในการแก้ไขนะอย่างของผมเองนะครับเมื่อปีที่ผ่านมาผมเจอปัญหานะครับปีไอ้ปีก่อนนู้นนะครับเจอปัญหานะปีที่ผ่านมาผมก็ได้วางแผนในการ ดูแลนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ใบเขาร่วงนะแล้วผมมีแผนยังไงนะครับแผนของผมนะแผนของผมก็คือนะครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับเราต้องเร่งการสะสมอาหารของเขาเลยครับ ช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ต้นทุเรียนเขายังไม่เข้าขั้นวิกฤตมากนะก็คืออากาศมันยังไม่เย็นมากนะครับมันจะเป็นช่วงปลายฝนอยู่นะอากาศมันยังไม่หนาวจัดนะครับเราต้องเร่งสะสมอาหารนะครับแล้ววิธีการเร่งของผมเนี่ยทำยังไงหนึ่งเลยนะครับหนึ่งเลยผมจะ เพิ่มปริมาณปุ๋ยนะครับทั้งปุ๋ยเคมี ทั้งปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับที่ผมใช้อยู่ทางดินนะครับผมจะเพิ่มเพิ่มปริมาณเข้าไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างปกติต้นนี้นะครับผมจะใส่อยู่ที่ สามช้อนแกงนะครับสามช้อนโต๊ะอย่างเงี้ยแต่ในช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยผมจะใส่ สี่ช้อนแกงเลยนะครับก็คือเพิ่มเพิ่มปริมาณไปเลยนะครับแล้วก็ อินทรีย์เคมีนะครับปกติผมก็จะหว่านอยู่ประมาณสองกำมือนะครับผมก็จะเพิ่มไปเป็นสามกำมือเลยนะเฉพาะในช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับซึ่งผมก็จะทำแบบนี้อยู่ โดยประมาณสองเดือนนะครับสองเดือนนะผมจะเริ่มทำตั้งแต่เดือนเก้านะครับ เดือนเก้าที่ฝนเริ่มน้อยนะครับแล้วก็เดือนสิบนะครับอ่าสองเดือนนี้เนี่ยซึ่งเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยผมจะเร่งนะครับเพิ่มปุ๋ยให้เขานะครับและก็อย่างที่สองนะครับก็คืออาหารเสริมทางใบนะครับช่วงนั้นเนี่ยผมจะเข้ามาฉีดอาหารเสริมเนี่ยทุกเจ็ดวันเลยนะครับทุกเจ็ดวันเลยคือให้เขาอ่าสะสมอาหารได้เต็มที่นะครับให้ใบเขาใหญ่ ใบเขาหนาใบเขาเขียวเข้มนะครับเพื่อสะสมอาหารไปใช้ในยามที่มันวิกฤต คือหนาวจัดนั่นเองนะอ่าอันนี้คือ ที่ผมทำอยู่นะครับแล้วผมใช้อะไรบ้างนะครับก็อย่างมี สาหร่ายทะเลนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับเนื่องจากว่า เขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการแตกยอดนะครับ ส่งยอดให้ยาวขึ้นนะขยายเบ่งการเบ่งเซลล์นะครับสองก็คือจะเป็นแร่ธาตุรวมนะครับที่ผมใช้อยู่นะไอตัวเร่งใบเขียวเข้มนั่นเองนะครับอ่าสามก็คือจะเป็นตัวสารเพิ่มประสิทธิภาพการกินอาหารนะครับสารเร่งการกินอาหารหรือยาบ้าพืชนั่นเองนะที่ผม ใช้อยู่นะครับร่วมกันทั้งสามตัวเลยนะครับแล้วก็เข้ามาฉีดทุกเจ็ดถึง ทุกเจ็ดวันเลยนะเข้ามาฉีดทุกเจ็ดวันเลยนะครับเพื่อเร่งการสะสมอาหารนะครับอ่าแล้วเมื่อ เข้าช่วงหน้าหนาวนะครับอันนั้นคืออันนั้นคือก่อนก่อนหนาวนะคือปลายฝนต้นหนาวนะครับผมจะทำอย่างนั้นนะครับพอเริ่มเข้าหนาวปั๊บนะครับพอเริ่มเข้าหนาวปั๊บนะครับผมก็จะทำการเพิ่มฟางข้าวนะครับในการคลุมดินนะครับ เพิ่มฟางข้าวในการคลุมดินนะครับแล้วก็ เพิ่มปริมาณน้ำนะครับลดน้ำให้มันวงกว้างขึ้นนะครับอ่า อันนั้นเป็นวิธีการแก้ปัญหาของผมนะแล้วสาเหตุที่ทุเรียนใบร่วงมันมาจากอะไรนะครับก็คือ มันมาจากภาวะเครียดนะครับภาวะขาดพลังงานนะครับภาวะขาดน้ำนะครับมันมาจากหลายสาเหตุมากนะครับที่เขาสามารถปลดใบได้เนี่ยคือเมื่อเขา มีความเครียดนะครับ ไม่ว่าจะเครียดมาจากอะไรก็ตามนะครับมันก็จะหลั่งสาร หลั่งกรด ตัวหนึ่งออกมานะครับชื่อกรดแอบไซซิกนะครับตัวนี้กรดตัวนี้เนี่ยเป็นจะเป็นตัวกรดที่จะ ปลดใบนะครับเพื่อให้เขาดึงอาหารกลับไปสำรองไว้ที่ต้นนะแล้วก็รอการสภาวะที่มัน ปกติแล้วนะครับเขาก็จะมีการแตกยอดแตกใบออกมาใหม่นะครับคือต้นทุเรียนมันจะยังไม่ตายนะในช่วงนั้นนะมันแค่ทิ้งใบนะครับลงไปเฉยๆนะแล้ว เราก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ที่ต้นทุเรียนเขาปลดใบเขาดึงอาหารกลับไปเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยคือเขาปลดใบเพื่อไป คลุมระบบรากเขานะคลุมดินนั่นเองนะครับเพราะเราไม่มีการคลุมดินนะอย่างที่ผมเจอนะครับคือถ้า สังเกตเห็นว่าต้นทุเรียนเขาเริ่มปลดใบเยอะแล้วแล้วท่านไม่มีการคลุมดินเนี่ยมันอาจจะเป็นมาจาก ทุเรียนเขาเริ่มขาดน้ำนะครับแล้ว สภาพแวดล้อมความชื้นมันไม่เหมาะสมนะครับเขาก็เลยหลั่งสารตัวเอฟไซซิกเข้ามาเพื่อที่จะปลดใบอาจจะเอาไปคลุมดินนะครับก็คือมันมีส่วนนะครับมันมีส่วนทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลนะครับมันต้องเริ่มตั้งแต่ปลายฝนต้นหนาวนะครับเราต้องเริ่มวางแผนตั้งแต่ช่วงนั้นนะครับแล้วก็ผ่านมาช่วงฤดูหนาวนะครับเราก็ต้องปรับเปลี่ยนการดูแลอีกนะครับคือหน้าดินผมจะไม่แห้งเลยนะในช่วงหน้าหนาวผมจะคลุมฟางไว้หนาเลยนะครับเห็นไหมครับ อ่าคือไม่ให้หน้าดินแห้งเพื่อป้องกันการปลดใบเพื่อไปคลุมดินนะครับเพื่อไปคลุมดินนะอ่าเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะครับแล้วก็หลายๆท่านหลายๆอาจารย์ที่ที่ผมศึกษามาเนี่ยเขาบอกว่าทุเรียนมันจะปลดใบเพื่อไปห่มรากนะครับไปคลุมดินนั่นเองถ้าเรามีการคลุมดินมันจะไม่มีการปลดใบอันนี้ต้องไปทดลองดูนะเพราะว่าบางท่านนะครับบางท่านที่ไม่คลุมดินนะครับแต่ก็ยังมีใบร่วงก็มีนะอ่ามันก็มาจาก ความเครียดด้านอื่นนะครับอาจจะเป็นความเครียดด้าน น้ำนะครับขาดน้ำหรือเปล่าหรือเป็นความเครียดเรื่องพลังงานไม่พอหรือเปล่านะครับอย่างที่บอกนะครับเราก็ต้องไล่ไปทีละสเต็ปนะไล่ไปทีละอย่างนะครับ แต่ผมแนะนำเลยนะครับถ้าเป็นโซนที่อากาศหนาวนะครับ ถ้าช่วงหน้าหนาวช่วงอื่นนะครับช่วงช่วงฤดูอื่นท่านจะไม่คลุมดินก็ได้นะแต่ช่วงฤดูหนาวนะครับท่านควรที่จะเข้าไปคลุมดินนะครับมิฉะนั้นนะครับต้นทุเรียนอาจจะปลดใบไปคลุมดินให้ท่านนะอ่าอันนั้นเป็นอ่าปัจจัยหนึ่งนะครับปัจจัยหนึ่งนะอ่าอย่างที่บอกนะครับ อย่างแรกเลยคือท่านต้องสะสมอาหารให้เขาเพียงพอนะครับให้เขาไปสู้กับช่วงวิกฤตนะครับ อ่า อย่างที่ผม ฟันธงเลยนะครับจากประสบการณ์ผมเลยหนึ่งคือท่านควรที่จะทำให้ทุเรียนของท่านเนี่ยใบใหญ่นะครับใบใหญ่ใบหนานะครับใบเขียวเข้มนะครับเพื่อ สะสมพลังงานให้มันเยอะขึ้นนะครับอย่างแรกนะอย่างที่สองนะครับ ก็คือ คลุมดินนะครับคลุมดิน คลุมดินเพื่อรักษาความชื้นหน้าดินนะครับเพราะว่า อีกสาเหตุของการปลดใบก็คือการขาดน้ำนะครับอาการขาดน้ำนะก็เขาก็สามารถปลดใบได้เช่นกันนะครับอ่าอันนั้นคืออย่างที่สองนะครับส่วนอย่างที่สามเลยนะครับอย่างที่สามก็คือเพิ่มปริมาณน้ำการลดน้ำให้มันวงกว้างขึ้นนะครับเพื่อสร้างความชื้นสัมผัสในอากาศนะครับเพราะว่าในภาคอีสานหรือภาคเหนือนะครับในช่วงที่ อากาศหนาวเนี่ยมันจะความชื้นมันจะน้อยนะครับความชื้นสัมผัสมันจะน้อยนะมันก็ทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย เกิดอาการวิกฤตเกิดอาการเครียดได้เช่นกันนะครับอ่านั่นแหละปัญหาหลักๆเลยของอาการปวดใบคือมาจากความเครียดนะแต่เครียดเรื่องอะไรเนี่ยท่านต้องไปลองศึกษาลองไปเก็บข้อมูลของท่านดูนะครับว่ามันเครียดเรื่องอะไรนะ อันนี้นะครับเป็น วิธีการดูแลในแปลงของผมนะครับซึ่ง ผมบอกเลยว่าผมประสบความสำเร็จนะเพราะว่าหน้าหนาวที่ผ่านมาผมไม่มีอาการใบร่วงเลยนะครับนี่ผมไม่ได้เก็บออกนะ ไม่ได้เก็บออกนะครับคือมันไม่ร่วงนะครับดูจากที่ต้นได้นะครับแล้วก็ เมื่อหมดหนาวนะครับเพื่ออากาศมันอุ่นขึ้นมันก็จะมีการแตกยอดได้ ปกติเลยนะครับมันจะไม่มีอาการอั้นนะมันก็จะแตกยอดได้ดีปกตินะครับยอดก็สามารถยืดได้ยาวขึ้นนะครับยืดได้ยาวขึ้นใบก็จะ ใหญ่ขึ้นได้นะครับเนื่องจากว่าเขาไม่เจออาการวิกฤตนั่นเองนะครับต้นมันไม่ชะงักนะคือไอตัว ความเครียดของต้นทุเรียนเนี่ยเขาก็ไปจับไปหยุดการเจริญเติบโตของเขาด้วยนะครับยกยกตัวอย่างเช่นถ้าต้นทุเรียนของท่านใบร่วงเนี่ยมันจะชะงักไปเลยนะครับเดือนถึงสองเดือนนะครับกว่าเขาจะเจริญเติบโตมาได้ใหม่นะครับแล้วก็มันจะช้าแน่นอนนะครับเพราะว่ากว่าเขาจะสร้างใบกว่าจะเขาจะสังเคราะห์แสงได้เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาอีกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการดูแลไม่ให้เขาใบร่วงนะครับมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะสำหรับทุเรียนเล็กนะครับแต่ถ้าเป็นทุเรียนที่ให้ผลผลิตนะครับ อาการใบร่วงนะครับผมบอกเลยนะครับมันช่วยไม่ได้นะครับเพราะว่าการที่เราจะเอาดอกทุเรียนอ่ะเราต้องงดน้ำนะครับเมื่องดน้ำนะครับต้นทุเรียนมันก็จะเครียดอยู่แล้วนะครับ พอเครียดนะครับไปเจออากาศหนาวเข้ามาอีกนะครับทีนี้เขาก็จะหลั่งฮอร์โมนไอเอฟไซซิกเนี่ยออกมาได้ง่ายกว่าทุเรียนเล็กนะครับอ่านั่นเป็นปัญหาของทุเรียนใหญ่นะท่านก็ลองไปแก้ดูนะครับสำหรับอาอาการของทุเรียนเล็กนะครับ ก็เป็นมาอย่างที่ผมกล่าวไว้นะครับท่านลองไป หาหาสาเหตุดูนะว่ามันมาจากอะไรนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่รับชมครับ